เอ้ย ขยับมั่งเด้อจ๋อปวดขานั่นน่ะ โอ้ยจ๋อปวดแท้ เออเออเอองั้นนะจ๋อเออเออ โอ้ยจ๋อทรมานขานะเนี่ยเอ้ย เอ้ยมันทรมานขาจ๋อ What the อ่าขยับขาไม่ได้ เอา what the เฮ้ย ดอน้อยดอน้อยโอ้โหดอน้อยตั้ง อย่าเอาคีมิโจไดออกมาจอ บอกว่าอย่าเอาคีมิโจไดออกมา เก็บเข้าไป เก็บคีมิโจไดเข้าไปจอ เฮ้ยสงบสติลง เฮ้ย เอาคีมิโจไดเข้าไป มาเอาคีมิโจไดออกมา เอาคีมินจะได้เข้าไปเจาะอย่าทำให้มันตื่นตัว น่ะน่ะเก็บเก็บตรงนี้น่ะตรงนี้เก็บเข้าไปเข้าใจเข้าใจไหม อ่าเข้าใจแล้วเก็บคีมิคีมินจูได้เข้าไป น้องไหมคะน้องเนนไหมครับผมน้อง น้องเนนก็ อะไร หนักจอไม่ยอมออกจากฐาน เฮ้ยเอาคีมินจะได้เก็บ เอ้ยอีกแล้วเออเก็บคีมินจะได้เข้าไป รูดรูดเก็บไปรูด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 เก็บไว้รูดรูดเก็บไว้รูด ไงเอาคีมินจะได้เก็บ เฮ้ย ปิดปิดคีมินจะได้เอาไอคีมินจะได้เข้าไปเนี่ยน่ะรูดรูดเก็บรูดเก็บ ไป รูดมันเก็บเข้าไปเออ รูดมันเก็บเข้าไปนะรูดรูดมันเก็บเข้าไปข้างใน รูดมันเก็บเข้าไปข้างใน คีมินจะได้มันตั้ง รูดเก็บดูรูดเก็บเข้าไปเอาเก็บเข้าไปข้างใน อ่าเก็บเข้าไปข้างใน อ่าเอ้ย
มาแล้ว
อายกล้องมั่งไหมเนี่ยกล้องเห็นคีมินโจได้หมดแล้วเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว ว่าจะไปทำภารกิจข้างนอกมา
เก็บคีมินโจได้ เข้าใจไหมนะอย่าทำหน้ามึน
นั่ง รอๆ กับนอนเนน
เก็บคีมินโจได้
สวัสดีครับผมสวัสดีคุณเฉลาครับผม
สงบสติใช่หายใจเข้าลึกๆหายใจออกจอ หายใจเข้าลึกๆจอสงบสติคีมินโจได้เอาไว้
นั่งหลับครับ
ไข่หด
นั่งหลับ กับนอนเนียน
จอไข่หด เก็บคีมินโจได้
หลับเว้ยหลับเว้ย
ไข่หดปะเนี่ย ไข่หดไปอยู่ที่หนอนน้อยอ่ะ
หลับแล้วหลับแล้ว อะไรวะ นั่งรอๆอ้วนๆ เอาความน่ารักมาฝากครับผม นั่งอยู่กับน้องเนียนครับผมจะหลับเหมือนกันละจอก็จะหลับเนียนก็จะหลับแล้วเอ้า รู้ว่าใครจะหลับก่อนกันเอาเนียนกับจอเอา
อย่าเอานอนน้อยขึ้นมาสงบสติเอานอนน้อยลง รูดปิดไว้อ่า
ยึกยะยึกยะนอนน้อย
สงบสติหายใจเข้าลึก
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมเอาความน่ารักมาฝากครับผม
ๆอะไรมองตัวเองในกระจกอะ โอ้จอหนีบเท้าจอ
ออนสวัสดีแม็ก น้องเนนพี่ออนคิดถึงจอจัง ลองภาพเก่าๆดูอ๋อครับผม
โอ้ชาจอชาชาชาจอชาชาชา จอขาชาจอจอชาหมดแล้วจอ
น้องจอชีรถน้องเนนเป็นเป็นประจำครับผม
จอก็ยังผ่านไม่ได้จอขาชาจอ ไปเว้ยนะไปนั่นแหละจอไปนะ
อยู่นั่นแหละ อ้วนๆตัวกลมๆ
จอ ขา ขาชาจอ อ้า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 จอจอ
เออ เอื้อเอื้อไปไหนไม่ได้เอื้อเอื้อเอื้อเอาเอา เอาสิทธิ์นี่ไปไหนไม่ได้แล้วเอา อืม
อ่าจอ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมพอมาแล้วเว้ย
เจอ
อ่าจอขาชาอ่า
เอาเลย เอาลูกสอบเลยจ๊อบ
อ่าจอขาชา
จอกัดเนนหรือยัง เมื่อไรจะกัดเนน โอ้เนี่ยไม่ยอมกัดเนนเลยเว้ย
กิมิโจไดแล้วอาจารย์มา
เหรอ
มันดินน้อยหน่อยยี่ยิ่งอยู่กิน
เหรอ ไอ
ไอ้พอมาหาเลย
ทำอะไรวะ
จอไปยืนตรงอื่นจอขาชาแล้วจอ
อืม
ไม่ยอมลูกนี้เลยนะ
<laughs> เออ เออนั่งกิน ชิวๆ
ทางยังไงเลยยึกยักยึกยักเลย
อืมเออไม่ได้หิวเท่าไหร่ดอกเนี่ยดูดิฮะ โอ้ยเดือเออนอนอ้อนนอนอ้อนนอนอ้อนลูกเนนแล้ว
เนี่ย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  ไม่หันหน้ามาถ่ายวะ
ขาไม่ไหวแล้วจอ
นอนอ้อนแล้วเว้ย เออ จ๋อจ๋อ <laughs> อืบ อ่ะเจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยม ตอนนี้จ๋อก็ กำลังรับไออุ่นจากลูกเนนโยม
คนชันวิคุ้ม้
เฮ
ศรีอินกราบนมัสการพระอาจารย์โมดเจ้าค่ะ
เจริญพร นะโอ้จ๋อรักเนนใช่ป่ะ
อืม
วันนี้ได้ฝากเขี้ยวหรือยัง
แผลเก่าหายดีแล้ว
ฝากหรือยังแผลเก่าหายแล้วนะ <laughs> เมื่อไหร่แผลใหม่จะมา <laughs> จ๋อรักรักใครจ๋อจะจะชอบจะชอบฝากแผลไว้อืมเพราะฉะนั้นน่ะจ๋อรักเนนอืมก็เลย
รักเล่นมาก
ก็เลยต้องฝาก รอยเขี้ยวเอาไว้ เออคันคันคันอยากให้เกา เออเน้นไม่เกาให้นี่เองเออเอาเออเป็นไงล่ะ
ด้วย เอา มาบาหมูกันอยู่ที่นี่
<laughs> บ้ากันยายถิ่นฐานอีก
เรื่อยๆเรื่อยๆไปกันเอาไปอยู่แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย <laughs> นั่งสบายสบายคุณโยมนะนั่งกับลูกเนน นะ เอ้ย
เยอะๆๆรักกันดีวะอย่างงี้
เออรังนี้รักกันจังเว้ยเออหาของหาเหาให้เนนอีกเออเอา หาเหาให้เนน เออ จ๋อจ๋อ จ๋อหาเหาให้เนนเหรอ <laughs> ลิงอ้วน
มันจะ
ลิงอ้วนเอ้ย น่ะลิงอ้วนก็
ดึงขนกินจังเลย
อืม
ขาผัดคอไปทำไมนะ
อืม <laughs> ยกขาไปเฉยเลย เอาเอาหาอะไรกินเอา เดี๋ยวยกขาซะด้วยโยมนะนะ
ครับผมรู้เลยครับอ่อนกันสักพักครับแล้วก็สวบกันครับ
<laughs> หาอะไรกินละ ไม่มีอะไรกินกิน
คนดี
เห็บเหิบนึก แขนตัวเองเลยคราวนี้
เออขาชาจอ
ก็ยกขาพาดคอจ่อดิ
ขาวันนี้ขาหายไปแล้ว
เอ็นต้องซักอังสานะลูกนะอังสาหนูเป็น สีนั่นแหละลูก เออทำไมต้องยกขาฝั่งนี้วะฮะ
ยกขาไปช่วยโชว์ไข่นะ
เออ
โชว์ไข่
ไอ้ยะ
โชว์ไข่
เออ
ทำไมแปลกทำไมแปลก
เออ เออเอาเอายกขาขึ้นเอายกไปทำไมเออ ไอ้ลิงอ้วนเอ้ย
ปวดขาเปล่า
กว่าจะหามาอีกปุ๊บ
ฟังยัง
สั่งแล้วแต่ยังไม่มา เน้นแชร์ฮอตพอตด้วยหรือเปล่าเนี่ย
อ่ะไม่อะ
ตามจริงมันเดือนต่อเดือนน่ะมันเดือนนี้มันน่าจะไม่ไม่หมุนติ้วติ้วมันหมุน
เอาหาหาจังเลย
อืม
จังมีอะไรมีไม่รู้เลย
เนี่ย หาเหาเอา
มีเห็บไหมเมื่อวานอะ
มีป่ะจ๋อ เนนนั่งสบายสบายเลยโอ้โหสบายป่ะ <laughs> เนนบอกเมื่อยขาแล้ว จ๋อนั่งด้วยนานเกินไปเออ ลิงอ้วน เออ
หนึ่งจุดแล้ว
ดึงขนตัวเองกินอีกแล้วมันอดอยากขนาดนั้นจะละลูกฮะ อดอยากของกินเหรอ
เมื่อวานก็มะละกอลูกหนึ่งอะจอ
อืม เออเอานั่งดึงขนตัวเองกินคนเดียว
โอ้นี่นะของมันไปซ่อนไปเองมันหาไม่เจอนะ ปกติมันหาเอง
อืม
คุณเอง
<laughs>
นี่เองมันหากันนี่เองนี่
คัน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 
ชอบหาชอบหาผมหุ่นฮะ
ตกหาเขา
เหรอ
เนี่ย
เออ
ไหนเห็นไหม
เออ
จริงๆตกหาอย่างนี้
เออ
โอ้
ดู
เออ
น่าเห็นไหมล่ะบอกแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> เอาละมาทางนี้ละ
มันชอบหา
เอ้ยลิงอ้วนเออหาเหา
หาเหตุคุณ
อืม หาเหาอยู่ <laughs> ไม่หาเหาบนหัวเนนเว้ย อืม อ้วน
เดี๋ยวน้องต้องมอยอยู่
อืม
หาไป
ล้างรถหน่อย
ครับ ดันไปด้วยใช่ไหมมัน มันยึดยึดตัวไปนี่ไง
<laughs> เป็นอะไรกับหัวนั่นน่ะ
พระมีกี่โอ้พระมีอยู่ห้า
อัพ
สีเอาทำไมนำโพลสีมันเกิดหวย พระสีแม่สี
เราอัพได้ยังไง
แฟน
เดี๋ยวหาไป เออหาไป เออมีไหมไม่รู้หาอย่างเดียวเอา
หาเก่ง
หาเก่งมากเลยเอาหาไป
ตัดผมตัดผม barber ตัดผมให้ จอ barber จอ barber
เอาหาเหาครับ หาเหาเอ้ยหาเหา หาเหา เออหาให้คุณนะอ่ะชอบนะ เออไม่มีเรื่องการกระหานี่แหละเอา หาเอา
ปกติต้องกลัวไม่ใช่เหรอ อันนี้มาหาหาไว้กระเฉยเลย
หาเหา
คุยกันรู้เรื่องนั่นน่ะ
เออแก้เซ็งแก้เครียดไป เออเขามีของเล่นใหม่ มีไหมเนี่ยดูดิ
ลองเอาหนอนดักแด้ให้วางไว้บนหัวดิ <laughs> ถ้าจอเจอดักแด้ทำไงอะ กินเลยว่ะ
เออหาดูดีดีแบกดูดีดี
เนี่ยโยมถามว่ามีเห่าไหมจ๋อ
มองมอง มองมีมีเว้ยเอา
ไหนดูดิบนหุ่นมีเห่าไหม
ตั้งใจมองเออเอากินเว้ยมีเว้ยแสดงว่ามีเว้ย อ่ะ เอา หาไป
กินเศษผมมาดิ
หาทั้งวัน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมเอาความน่ารักมาฝากครับ
เอาขึ้นบ้านให้จอเล็กกลางคืนอ่ะ
อ่ะ นี่ครับดูครับจอมีเพื่อนนะครับเป็นหุ่น
มีเพื่อนฮะ
หาทั้งวันนะครับอะไรมาหาเดี๋ยวนะค่อยๆแบกหานะเอ้า
หาหาเห่าให้หุ่น หาเห่าให้เพื่อนอยู่ฮะจอบอก
มีไหม
อือหือคอจะหักจอ
น่ะ อ๋อนอนดีกว่าเมื่อยแล้ว
จอบอกไม่ไหวแล้วหัวไม่หุ่นหุ่นไม่หัว
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมเอาความน่ารักมาฝากครับผมยามเช้าครับ
เอ้ยจอเหรอเฮ้ย
ตอบแต่เว้ยเดี๋ยวนี้ ใครเอาของเล่นมาให้จ๋อหลวงตานะครับหลวงตาฝากเอาให้น้องเนนนะครับสองสามวันละ เล่นบ้าง เป็นบางเวลาหาบ้างนะครับหาทุกวัน หาเหาให้หุ่น
คนก็เลยหาให้จ๋อ
ก็พอได้แก้เครียดครับ
ก็ขอยุติการไลฟ์สดไว้เพียงแค่นี้นะคะ
อ่า